คือคันเนี้ยผมเดินผ่านไปผ่านมาวนไปกี่รอบก็ต้องมาแวะดูคันนี้ทุกทีนะ
โอเค
ต้องผ่านต้องถ่ายแน่นอนเพราะว่าเป็นรถที่ดูแล้วแบบ ผมยังงงว่าแนวคิดพี่เขาเป็นยังไงเดี๋ยวโคตรมันนะฮะเราเราไปคุยกับพี่เจ้าของรถนะครับสวัสดีครับพี่
ครับผมครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึง
เอ่อผมตรินฮะ
อ่า
ตรินชื่อตรินฮะ
ครับผม
ครับผม
ขอคอนเซปต์ในการทำรถคันนี้หนะครับ
คอนเซปต์เหรอฮะมันมันเริ่มจากเอ่อรูปรูปในการ์ตูนที่ผมไปเจอมาครับผมในใน
อ่า
Pinterest นะครับ
ครับ
อ่าประมาณนั้นฮะ แล้วก็ พอเห็นภาพปุ๊บมันไปปิ๊งซึ่งที่แบบเรามีแบบซากรถอยู่แล้ว
อ่า
อ่าที่แบบมันเอ๊ะมันละไม้ฮะมันละไม้
ครับ
ก็เลยแบบเกิดไอเดียจากตรงนั้นมามาแล้วก็เลยมาทำครับ
ซากรถที่พี่มีคืออะไรบ้าง
ของผมของผมมันอันนี้คือมันเป็นเอ่อไดฮัตสุ เอส สามแปด
ก็คือคือกระป๋อก็คือกระป๋อนั่นแหละอ่า
เออมันเป็น กระป๋ออะไรพี่มันเป็นรถรถจมน้ำในยุคที่แบบน้ำท่วมหนักอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วมันแบบมันใช้การไม่ได้พวกช่วงล่างเครื่องอะไรมันก็พังหมดเดี๋ยวสังเกตดูชามจะผุๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
อ่าก็เลยแบบ เออพอเห็นรูปมันเกิดแรงบันดาลใจเราก็เลยแบบปิ๊งไอเดียอยากทำ ก็เลยแบบมา จัดวางตอนแรกก็คือแบบเหมือนแบบว่าเรามีเครื่อง เรามี body
อืม
อ่าก็เลยมามาเอายกยกหัวมาวาง
ครับ
เอาเฟืองท้ายมาเทียบเอาเครื่องมาวางอันนี้แบบเป็นภาพแบบให้เห็นเห็น guideline ก่อนนะ
คือเท่าที่มองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคนก็จะมองว่ากระป๋อเนี่ยหัวมันอยู่ตรงนี้มันต้องครอบเครื่อง
อ๋อใช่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 
แต่ทำไมคือเครื่องโผล่มาเอาหัวกระป๋อไว้หลัง
คืออยากให้มันดูมันๆนะแล้วก็อีกอย่างคือเราเราเสพเสพ
อ่า ครับ
เสพในในหลายมุมมองนะฮะเอ่อทั้งงานนอกงานบ้านเราอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ครับ
มันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้
โอเคด้วยโครงสร้าง
เออมากลั่นกรองกลั่นกรองจากเขาแล้วมาตกตะกอนเป็นของเราในรูปแบบในแบบของเราฮะ
อ๋อแต่สิ่งที่ผมชอบคือชัสซีครับอันนี้คือชัสซีที่สร้างขึ้นมาเองหรือเป็นชัสซีที่เรามีอยู่แล้วแล้วปรับขึ้นมา
อ๋อคัสซีคัสซี คัสซีคัสซีเหมือนเหมือนเหมือนเสริมมากกว่าฮะ
ครับ
เออมันก็แบบทำจะช่วงช่วงหน้าอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
อ่า
แต่ว่าอันนี้
ก็มีช่วงหลังก็จะมีแบบเป็นของเดิมอยู่บ้าง
อ๋อของเดิมเนี่ยคืออันนี้มีตัวเลขมีเลขชัสซีอะไรครบ
ใช่ใช่ประมาณนั้นฮะ
อ่า ครับผม
เหมือนต่อเติมขึ้นมาฮะ
อ๋อ คือมันด้วยความแปลกด้วยว่าคันนี้เป็นรถหกล้อ
หกหกล้อหกล้อนี่เป็นความชอบของผมคือแบบผมพอ
เออ
คือผมไปมองที่ ในในภาพอย่างใน Facebook มันจะมีแบบเด็กที่แบบเล่นกล้ามเพาะกายออกกำลังกายที่แบบอะไรประมาณนั้น
อ่า ครับผม
ผมก็เลย ให้รู้สึกว่า เหมือนเหมือนเด็กแต่แบบเหมือนบ้าพลังอ่ะอะไรประมาณนั้นนะ
มีมิติอ่าครับผม อ่าแล้วก็อย่างเรื่องของอ่า กระบะท้ายอันนี้
กระบะท้ายนี่กระบะเดิมแต่
เดิมเดิมกระป๋อ
เดิมเดิมเดิมกระป๋อเดิมของมันเลยฮะ
ครับ อ่า
แต่เราก็มาเกลาใหม่อะไรประมาณนี้
ครับผม
ให้เป็นถาดเป็นถาดเป็นบรรทุกอะไรประมาณแบบแต่ว่าให้เป็นแนวคนในแนวของเรา
ครับ
ประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวเรื่องของเพลาท้ายครับอันนี้ต้องเอาเพลาหกล้อมาใส่ด้วยไหม
เพลาท้ายเพลาท้ายหกไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้หกล้อ
ครับ
ผมผมเอาของเอ่อโตโยต้าคราว
ฮะ
เพราะผมมามาชนกับกับเกียร์เกียร์ออโต้
อ๋อคันนี้เกียร์ออโต้ด้วยอ่าเดี๋ยวค่อยดูต่ออันนี้เราดูเรื่องเพลาก่อนเพราะผมสงสัยว่ามัน
เกียวโต้ฮะเกียวโต้ครับผม เพลา เป็นเพลาคราวแต่ว่าผมก็แต่ล้อเป็นล้อของพวกหกล้อญี่ปุ่น
มันมี อ่า
อ่า
อ๋อ ครับ
อ่าผมก็เลยแบบมาสร้างอะแดปเตอร์ใหม่แล้วก็มาประกบให้เป็นล้อแฝด
ครับ
อ่าเป็นออกแนวหกล้อไปครับผม
ก็คือเพลาคราวก็มีห้ารูอยู่แล้ว
ใช่จริงๆผมอยากได้ล้อใหญ่ฮะแต่ตอนนี้ล้อใหญ่มันค่อนค่อนข้างแบบราคาสูง เออแล้วหาล้อสวยๆยาก
ครับ
ผมก็เลยแบบ เหมือนแบบว่าอยากได้กว้างแต่ว่ามันก็เรียกว่าด้วยเหตุและปัจจัยของเราอ่ะมันไม่พร้อมก็เลย เขาเรียกว่า
อ่า
mix ความคิด มาเป็นให้มันใหญ่แต่ว่าโดยที่แบบเอาสองล้อมา
มาคู่กัน
เออคู่กันให้มันดูใหญ่
พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
<laughs> อ่าใช่ประมาณนั้น
เนี่ยคันนี้ข้างในก็ยังเป็นน่าจะเป็นทรงเดิมอยู่ไหมครับ
คอนโซลเดิมครับผมแต่ว่าพวก
ครับ
พวงมาลัยนี้เราเราเราเปลี่ยนแล้วฮะ
อ่าฮะ
อ่าเข้าครับดูได้นะพี่
พวงมาลัยเป็นของอะไรครับ
พวงมาลัยอันนี้ฮะเออเหมือนเหมือนหล่อขึ้นมาฮะ
รอเลยเหรอ
เออแต่อันนี้ช่างช่างเขาเขาทำฮะผมผมผมไม่เป็นปีเนียมฮะพี่จับดูฮะ
อ๋อ ครับ
อลูมิเนียมนะนี่อลูมิเนียม
เอาจริงเว้ย
ผมก็ไม่แน่ใจนะช่างเขามาใส่ให้
จอดตากแดดไม่ต้องขับเลยนะพี่ร้อนที่หมาย <laughs> อ่านี่ก็คือเบาะคล้ายๆเป็นพวกแบบสไตล์พวกเบาะคล้ายๆรถแดก
อันนี้ก็ตีขึ้นมาใหม่อ่าใช่ร้อนร้อนร้อน อ่าใช่ใช่อันนี้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า mix แล้วฮะ
ครับ
เออ
แต่ผมชอบนะพี่ก็ยังเอาคอนโซลเดิมอยู่เอ้ย
เออเดิมเดิมใช่ครับผม
วิทยุวิทยุอะไรก็ยังครบนะ
อยู่อยู่อยู่ครบอยู่ครบแต่ใช้ไม่ได้ฮะ
อ่า มีเขาเรียกอะไรมีมีมีให้โชว์
ใช่ใช่ครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับครับ โอเคแล้วก็มาดูเครื่องหน่อยเครื่องเนี่ย
เครื่องเครื่องเครื่องเป็นดีเซลครับ
ครับ
ที่เราเรามีอยู่แล้ว
อืม
เดิมทีอะผมอยาก เห็นในในเมืองนอกก็ทำแบบแบบ ต่อกันสองตัวจริงๆอยากทำอย่างนั้น
เอางั้นเลยเหรอพี่
แต่เราเราไม่มีความรู้พี่เออก็เลยแบบขอขอไปเป็นโปรเจกต์หน้าแล้วกันอะไรประมาณนี้
อ๋อ ครับ แล้วก็พี่เข้าใจเลือกเข้าใจมีด้วยนะเป็นเครื่องนิสสัน
อ่าใช่ครับผมดีเซล
L ดีเซลหกหกสูบ
หกสูบหกสูบครับ
อ่าโป๊ะ
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็น่าจะค่อนข้างประหยัดนะผมว่ามันไม่ค่อยกินเท่าไหร่
ครับ โอ้
อืม
เอออันนี้ก็คือเหมือนกับโปรเจกต์เหมือนถ้าเป็นผมอ่ะผมไม่เรียกประมาณโปรเจกต์ว่าล้างตู้เย็นอ่ะเจอเจอของอะไรในตู้เย็นแล้วก็เอามา mix รวมกันหยิบฉวยอ่า
อ่าใช่หยิบฉวยหยิบฉวยอ่าใช่แต่ว่าไม่ได้ช้อปปิ้งนะไม่ได้แบบ
อ่า ครับ
สำนักนู้นสำนักนี้มาใส่นะไม่ไม่ใช่อะ
รถคันนี้ทำที่ไหนครับ
ผมผม ผมทำที่เอ่อพี่พี่ชายฮะที่นับถือกันตั้งตั้งแต่อยู่บ้านใกล้กันแล้วตอนนี้แกย้ายไปอยู่อ่างทอง
ครับ ชื่ออู่ว่า
โอ้เอ่อช่างโจไทยแลนด์ครับ
ครับผม
ช่างโจไทยแลนด์
โอเคงบประมาณ
แต่จะคันหน่อยนะกระสอบแบบมัน
อ้าว
<laughs> พอดีแบบ
นี่ผมผมชอบอย่างนะพ็อปพี่เขานี่อันนี้ผมก็ชอบ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนหัวจ่ายน้ำมันสมัยเก่า
ใช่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 ฮะเป็นปั๊มหลอดที่อยู่ตามต่างจังหวัด
อ๋อ ครับ อ่า
แต่อันนี้เดิมทีอ่ะผมก็มีแค่ดวงเดียวฮะ
อ่า
ก็เลยเกิดไอเดียก็เลยไปหาเพิ่ม
ครับ ก็
ก็ตามหาละของถมฮะตลาดไทยตลาดนินจาอะไรประมาณเนี้ย
ตอนนี้มีกี่ลูกแล้วพี่
ก็เนี่ยประมาณเอาแค่นี้ฮะเอาแค่ที่เรามาล้อมได้เนี่ยนะครับ
อ๋อ นี่แล้วทำไมต้องเอากระสอบมาลองพี่
กระสอบอันนี้เอ่อ
มันมี
ผมผมตอนแรก ตอนแรกอยากได้พวกแบบเหมือนคนอื่นมันมันกลายเป็นเหมือนคนอื่นเขา พอดีเอ่อไปปรึกษาเอออยากได้แปลกๆก็เลย ไปปิ๊งไอเดียกระสอบ
อืม
แล้วอันนี้เออนำเสนออย่างหนึ่งคือคุณแม่เป็นคนเย็บให้
โอ้
<laughs> เลยไม่ปูไม่ได้ครับ
ครับ
<laughs>
โอ้อันนี้คือแม้แต่กระสอบก็คือไม่ได้เอามาวางไว้เฉยๆก็ยังมีคอนเซปต์
ใช่ ไม่ไม่ไม่
กระสอบ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คุณแม่เป็นคนแบบจัดแจงให้ครับ
อ๋อ ผมว่า
แต่ก็ช่วยช่วยกันระหว่างผมกับแม่
อ่าผมว่าอันนี้มันเป็นเสน่ห์นะของงาน custom
นะฮะ อันนี้มันมันในในอันนี้มันมีหลายคนเกื้อกูล
ครับ
ในในในอันนี้มากเลยฮะ
อ่าเล่นรถ custom ต้องมีเพื่อน
ใช่ใช่มีเพื่อนและมีคนแบบอุปถัมภ์เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะนะ
อ่า ครับผม อันนี้ผมว่ามันเป็นเสน่ห์จริงๆนะคือรถ custom เนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้
<laughs> ครับ ใช่ใช่
มันเป็นคันเดียวในโลกคือให้สร้างอีกคัน
ใช่ใช่จริงๆจริงๆอะ custom อะ
ครับ
ทุกคันอะมันสวยสวยสวยทั้งหมดอะสวยในแบบของของมันที่มันควรจะเป็น
อ่า อืม
ถูกไหมฮะก็คือมันหนึ่งเดียวในโลกทั้งหมดแหละ
ครับใช่
อ่านั่นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวทั้งหมดอะ
คือแต่อยู่ที่ว่าใครจะมีสไตล์เป็นยังไงอ่า
ใช่ ใช่ อย่างนั้นและ ทำออกมาจะไปเตะ ใจกรรมการหรือเปล่าตรงนั้นมากกว่าครับ
ครับ อันนี้ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแบบ เราอยากทำรถ custom สมมุติว่ามือใหม่อยากทำรถ
ครับ
custom กลัวว่าทำออกมาแล้วไม่สวยไม่เข้าตาเนี่ยพี่ตินมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง
สวยไม่สวยนี่ผมว่ามันมันเริ่มต้องต้องเริ่มจากความชอบก่อนฮะ
อืม
ชอบก่อนว่าคุณชอบมันจริงไหมเออแล้วคุณสไตล์คุณคืออะไรเพราะว่าแต่ละคนมันแตกต่างกันอยู่แล้วเขาก็ในแบบของเขาเราก็ในแบบของเราเพราะฉะนั้นเราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันเอออย่างนั้นมากกว่าฮะ
ครับ เออคือถ้าจะทำรถ custom เนี่ยก็คือทำอย่างที่ตัวเองชอบไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไปกลัวว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่สวยเหมือนคนนั้นไม่สวยเหมือนคนนี้อย่าครับถ้าคุณไปเลียนแบบเขาอันเนี้ย
เออมันไม่สวยเออใช่ อ่าใช่ใช่ อันนั้นอันนั้นคือถ้าถ้าเรากลัวไม่สวยนั่นคือเราเอาความสวยของคนอื่นมาตัดสินความสวยของเราอ่าประมาณนั้นแหละ
ไม่ได้ คนอื่น ครับ อ่ะครับผมแล้วพี่ติ่งครับท้ายสุดมองวงการ custom เมืองไทยเป็นยังไงบ้าง
custom จริงๆผมผมผมก็อยากให้มันมีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
แต่ คือการผลักดันอ่ะ คือการผลักดันผมไม่ไม่อยากให้มันจบแค่มาโชว์ผมอยากให้มันแบบมันโลดแล่นได้แบบบนท้องถนนอะไรอย่างนั้นมากกว่าฮะ ให้ให้มันมีเสน่ห์เขาเรียกว่าเหมือนสร้างสีสันและรอยยิ้มบนท้องถนนประมาณนั้นครับ
คือ อ่า แต่ว่ารถที่จะมาจอดในงานนี้ทุกคันสามารถวิ่งได้ขับได้
เออแต่ วิ่งได้วิ่งได้ทุกคันฮะ
ครับ แต่วิ่งเร็วหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเคลื่อนที่ได้ขับเคลื่อนที่ได้ปกติ
ใช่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 เคลื่อนที่ได้ได้ได้หมดได้หมดครับ
สุดท้ายครับ อยากจะปรึกษาหรือดูผลงานเพิ่มเติมพี่ตินได้ที่ไหนบ้างครับ
เอ่อ เฟซบุ๊กครับ
ครับ
เอ่อทอผู้เฒ่าเท่าทารกครับผม <laughs> ครับผม
ครับชื่อเฟซก็น่าดูแล้วครับ อ่าโอเคแล้ว Facebook อู่มีไหม
เฟซบุ๊กอู่เอ่อช่างโจไทยแลนด์ครับ
ช่างโจไทยแลนด์ครับผม
ช่างโจไทยแลนด์ครับผมฝากไว้ด้วยครับผม
โอเคครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบใครมาปุ๊บต้องดูต้องแวะ
ครับ
ต้องมุดว่าทำอะไรไปบ้างนะครับก็ขอขอบคุณพี่ตินมากนะครับ
อ๋อ ครับผม อ่าขอบคุณมากครับ ยินดีครับยินดีครับฝากด้วยนะครับ
ครับ ฝากด้วยครับอย่าลืมครับฝากเพจพี่ตินด้วยนะครับ
ฝากครับผม
แล้วก็ฝากของ
ครับ
XO Autosport ด้วยนะครับ
โอเคครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมีรถ custom แจ๋วๆมาให้ดูกันอีกเยอะนะครับ โอเคก็
โอเค ขอบคุณครับ
เจอกัน
ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมากพี่ขอบ
<laughs>